ครับสวัสดีครับวันนี้จากสวนวโรชาฮะก็จะมาเน้นเรื่องการขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการตอนแต่ทางสวนเรา จะเน้นหนักไปทางเรื่องมะนาวที่โด่งดังนะฮะก็เรียบง่ายฮะเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างมีดตอนนะฮะแล้วก็ตอกสมัยโบราณแล้วก็ ไอ้ที่สำคัญของเราคือโบราณโบราณตอนด้วยกะปิ นะฮะ แล้วก็จะมี ขุยมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แช่น้ำไว้ สองสาม วันนะฮะตัวนี้นะ พูดง่ายๆนะก่อนตอนนะ นะ เราก็จะผ่าตุ้มตอนออกนะแล้วก็เอากะปิ ประมาณหัวไม่ขีดนะครับเนี่ยฮะ นิดเดียวแล้วก็ยัดเข้าไป นะฮะ ยัดเข้าไปแต่เมื่อก่อนเนี้ยเราไปทากับต้นแล้วมันก็จะมีปัญหานะแล้วข้อสำคัญของที่สวนเราเห็นเห็นจากการฟันทิ้งไหมฮะเนี่ยฮะ ฟันทิ้งไว้ สี่ห้าวันนะครับ มันจะหิวมันจะโหยพอเราเอาตุ้มตอนไปแตะ มันก็จะรีบออกมาหากินนะฮะก็ง่ายนิดเดียวนะเดี๋ยวผมจะเอาเอาที่ที่ทำไว้ให้ดูเห็นไหมประกบเข้าไป ดูให้ดีนะครับ นะ เนี่ยแค่นี้เองครับให้อยู่ใจกลางนะครับเนี่ยแล้วก็ ตอกมัด นะครับ หัวหัวท้ายนะฮะ บนล่างนะเพราะตรงกลางมันจะได้ออกรากนะ ดูให้ดีครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะสามารถไปกระจายพันธุ์ได้หลายหลายพืชหลายอะไรนะเนี่ยนะที่ฟันทิ้งไว้แต่การฟันเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีครับนะ ดูให้ดีนะการฟันของเรา จะเป็นการฟันอยู่ใจใต้จุดสะสมอาหารนะคืออีตรงนี้ฮะมันจะมี เขาเรียกอะไรปม นะก็ฟันเข้าไป อะไรเข้าไป นะครับ เนี่ย ของเราจะฟันทิ้งไว้ ประมาณ อ่าไม่ให้เนื้อเยื่อมันส่งต่ออาหารกันได้อะไรก็ได้เนี่ยมีดคมๆนะครับเดี๋ยวแผลมันบอบช้ำฮะพอฟันอย่างนี้นะทิ้งไว้นะจากสวนวโรชา สี่ห้า วันทำตำหนิไว้แล้วก็จะมาเป็นอย่างนี้ นะครับ พอมาเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นตุ้มตอนอย่างนี้ สิบแปดวันยี่สิบวันเห็นรากนะฮะ ด้วยกะปินะเราจะเน้นเขาเรียกอะไรอ่ะ ภาษาชาวบ้านวิถีไทยหรือวัฒนธรรมที่โบราณโบราณเขาสอนมานะฮะดูให้ดีฮะ ดูให้ดีเลยนะก็จะมาเป็นอย่างนี้ครับ นะไม่ต้องตุ้มใหญ่ไม่ต้องตุ้มอะไรดูให้ดีนะผมจะตัดแล้วนะครับเห็นรากไหมครับ นะ เนี่ยฮะง่ายนิดเดียวอันนี้เราก็ พอมันมีราก มันก็ขยายพันธุ์ได้แล้วนะและอีกประการสำคัญเห็นไหมครับความเป็นแป้นวโรชาปกติมะนาวจะออกไปยอด ไอ้นี่ออกกลางกิ่งกลางก้านแล้วออกทุกช่อออกอะไรนะ ถ้ายังไงนะเข้าไปนะ ศึกษาดู YouTube หรืออะไรเนี้ยวโรชาการ์เด้นสวนวโรชาหรือวโรชาฟาร์มสเตย์นะคุณจะได้อะไรปลีกย่อยอีกเยอะแยะกับพืชที่เราจะขยายพันธุ์ด้วยวิธียังไงครับ ครับขอบคุณครับ